อินโดนี่ใหญ่กว่าเรา4เท่า คนมากกว่าเรา4เท่า จะมีพระมาจากเมืองไทยมาสอนสมาธิก็จะมารวมตัวกัน บางคน 70-80 ยืนร้องไห้ เพราะว่านี่ครั้งแรกที่ฉันได้ใส่บาตรพระเขารอมาจริงๆ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่ศาสนาอิสลามเยอะที่สุดในโลก 270 ล้าน คนที่นั่นเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะไม่แบ่งแยกศาสนา บ้านหลังหนึ่ง3ศาสนาเขาก็ไม่ทะเลาะกัน ต่อให้เขาจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม จะเวลคัมกับศาสนาพุทธมากๆ โดยเฉพาะพระจากประเทศไทยเนี่ยในศาสนาพุทธเนี่ยเหมือนพระไทยเป็นต้นฉบับ เพราะนั้นเขาเห็นพระไทยเขาจะตื่นเต้น เพราะนั้นเวลาเราไปสอนเขาให้สอนเขานั่งสมาธิอย่างเดียว เพราะว่าปริยัติเนี่ยลึกๆเขารู้ เหนือสมาธิที่เขาไม่รู้ แล้วก็มีพระที่ท่านไปก่อนหน้าเราเนี่ยเมื่อ 40 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ก็จะสวดมนต์เก่งกว่าคนไทย เพราะว่าเขาไม่มีพระไปสวดมนต์ให้เขา ก็เลยรวมตัวกันทำเป็นศูนย์ รวมกันสวดมนต์ไหว้พระ แม้แต่งานศพงานพิธีต่างๆ ก็ทำพิธีกันเองแทนพระ 16,000 เกาะชาวพุทธอยู่กระจายตามเมืองแต่เขาเป็นกลุ่ม แล้วเราไปเกาะไหนเกาะไหนก็ตาม ขอให้เป็นพระเนี่ยเวลคัมหมด จะมีคนคอยฟังอยู่แล้วว่าจะมีพระมาจากเมืองไทยมาสอนสมาธิก็จะมารวมตัวกัน ไม่มีที่ไหนต่ำกว่า 50 คน ทั้งเด็กทั้งคนสูงวัยทั้งคนชราเนี่ยจะมาคอยรวมกันที่ศูนย์แล้วก็รอฟังธรรมะจากเรา สวดมนต์กับเรามานั่งสมาธิกับเรา เป็นอย่างนี้เลย คืออดีตคนพุทธเนี่ยชัดที่สุด นั่นก็หมายความว่ามีความแสวงหาความรู้ภายใน เป็นตามที่หลวงพ่อเราบอกว่าให้ไปนะ คนรอเขาถึงธรรมมันเยอะมากที่นี่ คือเราไม่ไปอินโดเนี่ยเราก็จะกลัวนำหน้า คิดว่าตอนแรกมันจะยาก คือเราไม่ได้ภาษาทั้งอังกฤษทั้งจีนเราไม่ได้ หาพระที่ท่านเก่งภาษาอังกฤษเก่งภาษาจีน ก็ไปช่วยแบ่งเบาเพราะว่าบางทีเราต้องไปหลาย ๆ ที่พร้อมกันเพราะที่นู่นพูดจีนพูดอังกฤษนะมีคนแปลหมดเผยแผ่ได้ทุกที่ ตอนที่เราไม่มีองค์กรรองรับ เราต้องไปอาศัยบ้านญาติโยมไปพักตามศาลเจ้า ครั้งแรกเราจะไป 4-5 วัน แล้วเราก็กลับชาวพุทธที่นั่นเขารู้ว่าเขาต้องดูแล แล้วเขาต้องแจ้งรัฐบาลว่าจะมีพระไทยมานะชั้นนิมนต์มารับรองฉันด้วย ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าเรื่องกฎหมายก็ง่าย เรื่องวัฒนธรรมก็ง่าย แล้วความเป็นชาวพุทธของเขาก็ใครมาสอนอะไรก็ชอบหมดขอให้เป็นพระก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นการใช้ปัจจัยในการสร้างสถานที่ต่างๆ ใช้น้อย เพราะชาวอินโดเขาศรัทธาเขาจะช่วยกันเอง แต่ว่าเราอาศัยว่าเราได้คน เพราะศูนย์ตอนนั้นเขารวมคนอยู่แล้ว เขาให้เราไปสอนแล้วขยายธรรมะได้ เราก็ดีใจแล้ว ตอนหลังพอเราเริ่มมีศูนย์และมีองค์กรรองรับเราก็ขยับขยายได้ จนกระทั่งเราสามารถขยายศูนย์ณวันนี้ได้7ศูนย์แล้วก็แต่ละศูนย์ก็จะมีคนมาสวดมนต์นั่งสมาธิตามรูปแบบที่แต่ละกลุ่มแต่ละเมืองแต่ละศูนย์ไม่ขัดความรู้สึกเกินไป แล้วก็ไปกันได้ เราก็จะปรับตามนั้น เราก็เลยไปทำที่บาหลีเอาไว้ที่หนึ่งที่นี่จะเป็นศูนย์ที่เราสร้างเองเพื่อเอาไว้รองรับทั้งคนไทยทั้งพระไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศ เพราะที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องการนั่งสมาธิเพราะฉะนั้นภาพนั่งสมาธิไม่ใช่มีคนอินโดต่างชาติก็จะมานั่งกันเยอะแยะ ทั้งทูตรัฐมนตรีใครว่างเขาก็จะมาด้วย แต่ว่าสถานที่ของเราเราจัดแบบของเรา คือธรรมาละหารตั้งใจไว้กลางตัว แล้วก็วัฒนธรรมคุณยาย ให้เขาได้รู้จักการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วก็มีเป้าหมายชีวิตที่ดี และความสะอาดเป็นระเบียบค่อยๆใส่เข้าไป อันนี้คืออันแรกที่ทำให้เราได้รับการยอมรับเป็นองค์กรเผยแผ่ศาสนามหานิกายในอินโดนีเซีย 70 เราก็เลยถือว่าเป็นจุดเริ่มสตาร์ทต่อไปน่าจะออกดอกออกผลคิดว่าตอนนั้นก็คงคอยติดตามต่อว่าจะเป็นยังไง หลวงพ่อท่านมีมโนปฏิฐานที่พวกเรารู้กันว่าท่านจะขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกซึ่งอินโดก็เป็นอีกประเทศหนึ่งเราก็เหมือนกับเป็นมือเป็นไม้เป็นตัวแทนท่านไปบอกต่อไปพูดต่อแล้วก็ไปเอาคนกลับมาสู่การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องท่านให้เราไปตรงนี้แล้วก็เมตตาสนับสนุนปัจจัยต้นสมบัติด้วยก็เป็นทั้งขวัญเป็นทั้งกำลังใจแล้วก็เป็นทั้งเป้าหมายที่ชัดเจนของลูกหลวงพ่อทั่วโลกที่จะทำให้ดีที่สุดตามที่หลวงพ่อท่านไว้ใจส่วนวิธีการข้างหน้าเป็นยังไงเรายังไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าเราต้องไปแล้วพอไปจริงๆก็นึกขอบพระคุณท่านมากๆตรงที่ว่าท่านจะให้เรามาในจุดเริ่มต้นที่ง่ายตั้งที่ก่อนมาเราคิดว่ายากเราก็มีหน้าที่ก็ตั้งหลักให้ดีแล้วก็ดูแลหมู่คณะที่พาไปให้ดีแล้วก็วางแผนให้มันดีๆปัจจัยก็อีกส่วนหนึ่งที่ไปตรงไหนได้บ้างเราก็ไปแล้วไปทุกที่ได้รับการตอบรับทุกที่เลยแอนตี้ไม่มีเลยทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเรามีทีมเยอะกว่านี้เราเผยแผ่ธรรมะได้มากกว่านี้